สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กันกับช่องกระต่ายพระเครื่องนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ สามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้นะคะ หรือโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า ห้า สี่ เก้า แปด ศูนย์ หนึ่ง นะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วย แล้วก็จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะ สำหรับ อี พี นี้นะคะเป็น อี พี ที่ สี่ร้อยห้าสิบหก ของน้องแล้วนะคะ วันนี้ก็มีพระเครื่องมาทั้งหมด สี่สิบ รายการนะคะ เปิดแบ่งปันที่องค์ละ สองร้อย บาททุกรายการนะคะ ปิดคู่ที่ สามร้อย บาทนะคะ ก็ก่อนรับดูรับชมยังไงนะคะ น้องฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะ เดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ เป็นองค์นี้เลยนะคะ เป็นหลวงพ่อองค์นี้เลยนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ ถ้าดูแล้วชอบใจถูกใจรายการไหนนะคะ แจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่หนึ่งนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่สองนะคะ รายการที่สองนะคะ เป็นหลวงพ่อทวดนะคะ เหยียบน้ำทะเลจืดนะคะ วัดช้างให้นะคะ ด้านหลังเป็นพระอาจารย์ทิมนะคะ ใต้ร่มเย็นเสาห้าปีสองห้าสองหกนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สองนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สองนะคะ รูปภาพไม่ภาพดูแล้วไม่ชัดเจนยังไงนะคะ สามารถแอดไลน์ขอรูปภาพเพิ่มเติมน้องได้นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สามนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกล้วย วัดโคสิตารามนะคะ ด้านหลังนะคะเป็นตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังเป็นตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สามนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่สี่นะคะ เป็นรูปหล่อนะคะ รูปหล่อหลวงปู่ทวดนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงปู่ทวดนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สี่นะคะ ต่อไปรายการที่ห้านะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกล้วยนะคะ รายการที่ห้านะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกล้วย วัดโคสิตารามนะคะ ด้านหลังเป็นหลังยันนะคะ ปีสองห้าสองหนึ่งนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ห้านะคะ ต่อไปรายการที่หกนะคะ รายการที่หกนะคะ เป็นพญาเต่าเรือนนะคะ เป็นพญาเต่าเรือนนะคะ หลวงพ่อหลีวัดไร่แตงทองนะคะ ชื่อรุ่นสุขใจนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่หกนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่หกนะคะ ต่อไปรายการที่เจ็ดนะคะ รายการที่เจ็ดนะคะ เป็นเหรียญนะคะ เหรียญหลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะคะ ด้านหลังนะคะเป็นพระอาจารย์ทิมนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่เจ็ดนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่เจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่แปดนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่หมุนนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่หมุนนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่แปดนะคะ หลวงปู่หมุนวัดบ้านจานจังหวัดศรีสะเกษนะคะ ต่อไปรายการที่เก้านะคะ เป็นเหรียญคุณแม่บุญเรือนโตบุญเติมนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่เก้านะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่เก้านะคะ ต่อไปรายการที่สิบนะคะ รายการที่สิบนะคะ เป็นเหรียญเจริญพรบนนะคะ หลวงปู่มหาศิลานะคะ เหรียญเจริญพรบนนะคะ หลวงปู่มหาศิลานะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเอ็ดนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ หลวงพ่อทวดนะคะ วัดช้างให้นะคะ เหรียญเสมาหลวงพ่อทวดนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบเอ็ดนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสองนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ เหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ องค์นี้รายการที่สิบสองนะคะ รุ่นอรหันต์นะคะ วัดแม่น้ำคูเก่านะคะ ระยองเนาะ องค์นี้นะคะ รายการที่สิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสามนะคะ รายการที่สิบสามนะคะ เป็นเหรียญจุฬาลงกรณ์นะคะ เป็นเหรียญจุฬาลงกรณ์นะคะ ด้านหลังเป็นรูปช้างแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสี่นะคะ เป็นพญาเต่าเรือนนะคะ องค์นี้รุ่นปลดหนี้นะคะ หลวงพ่อหลิววัดไร่แตงทองนะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่สิบสี่นะคะ เป็นรุ่นปลดหนี้นะคะ พญาเต่าเรือนหลวงปู่หลิวนะ ต่อไปรายการที่สิบห้านะคะ รายการที่สิบห้านะคะ เป็นเหรียญจอบนะคะ เป็นเหรียญจอบหลวงพ่อเงินนะคะ จอบเล็กนะคะ องค์นี้รายการที่สิบห้านะคะ ส่องให้ดูให้ชมทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่สิบหกนะคะ เป็นพระยี่สิบห้าศตวรรษนะคะ รายการที่สิบหกนะคะ เป็นพระยี่สิบห้าศตวรรษนะคะ รายการที่สิบเจ็ดนะคะเป็นพระปิดตานะคะรายการที่สิบเจ็ดนะคะเป็นพระปิดตานะคะหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีนะคะองค์นี้นะคะเป็นรายการที่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปนะคะรายการที่สิบแปดนะคะเป็นพระปิดตานะคะรายการที่สิบแปดนะคะเป็นพระปิดตานะคะองค์นี้นะคะน้องส่องให้ดูให้ชมกันใกล้ๆแบบนี้เลยนะคะองค์นี้นะคะเป็นรายการที่สิบแปดนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเก้านะคะเป็นพระกิ่งนะคะรายการที่สิบเก้านะคะเป็นพระกิ่งหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่นะคะ รายการที่สิบเก้าเป็นพระกิ่งหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่นะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบนะคะเป็นพระปิดตานะคะเป็นพระปิดตานะคะเนื้อชุบรักนะคะด้านหลังเป็นหลังแบบนะคะองค์นี้นะคะเป็นรายการที่ยี่สิบนะคะองค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบนะคะต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะองค์นี้นะคะเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะด้านหลังมีรอยโรยมวลสารนะคะด้านหลังมีรอยโรยมวลสารนะคะองค์นี้นะคะเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสองนะคะเป็นเหรียญเจ้าสัวนะคะเป็นเหรียญเจ้าสัวนะคะรายการที่ยี่สิบสองนะคะด้านหลังเป็นหลังเรียบนะคะด้านหลังองค์นี้เป็นหลังเรียบนะคะรายการที่ยี่สิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสามนะคะเป็นหลวงพ่อเงินนะคะเหรียญเจ้าสัวหลวงพ่อเงินนะคะองค์นี้รายการที่ยี่สิบสามนะคะด้านหลังมีตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะองค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบสี่นะคะองค์นี้นะคะเป็นรายการที่ยี่สิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบห้านะคะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะองค์นี้รายการที่ยี่สิบห้านะคะ รายการที่ยี่สิบหกนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะคะธรรมโชตินะคะองค์นี้นะคะรายการที่ยี่สิบหกนะคะเหรียญหลวงพ่อกันนะคะ จังหวัดอยุธยา รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อกล้วยนะคะวัดโคสิตารามนะคะรูปหล่อหลวงพ่อกล้วยนะคะวัดโคสิตารามนะคะองค์นี้นะคะเป็นรายการที่ ยี่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบแปดนะคะเป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้วนะคะเป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้วเกสาโรนะคะองค์นี้นะคะเป็นรายการที่ยี่สิบแปดนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ยี่สิบแปดนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเก้านะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อไปนะคะเหรียญหล่อหลวงพ่อไปนะคะองค์นี้นะคะรายการที่ยี่สิบเก้านะคะที่ระลึกสองสี่เจ็ดแปดนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบนะคะรายการที่สามสิบนะคะเป็นพระปิดตานะคะหลังแบบนะคะเป็นพระปิดตาหลังแบบนะคะเนื้อชุบรักสีแดงแบบนี้เลยนะคะองค์นี้นะคะเป็นรายการที่สามสิบนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะเป็นเหรียญหลวงปู่ดู่นะคะเป็นเหรียญหลวงปู่ดู่วัดสแกนะคะองค์นี้รายการที่สามสิบเอ็ดนะคะองค์นี้รายการที่สามสิบเอ็ดนะคะด้านหลังเขียนล้อสอสองร้อยนะคะสองศูนย์ศูนย์แบบนี้เลยนะคะองค์นี้รายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบสองนะคะเป็นพระหูยานนะคะพระหูยานนะคะองค์นี้รายการที่สามสิบสองนะคะพระหูยานนะคะองค์นี้เป็นรายการที่สามสิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบสามรายการที่สามสิบสามนะคะอันนี้จะเป็นเหมือนทรงหนุมานนะคะเป็นขี่หนุมานนะคะองค์นี้นะคะรายการที่สามสิบสามนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สามสิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบสี่นะคะรายการที่สามสิบสี่นะคะเป็นหลวงปู่ทิมนะคะเป็นรูปหล่อหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่นะคะองค์นี้นะคะเป็นรายการที่สามสิบสี่นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สามสิบสี่นะคะหลวงปู่ทิมนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบห้านะคะรายการที่สามสิบห้านะคะเป็นพญาเต่าเรือนนะคะรุ่นปลดหนี้นะคะพญาเต่าเรือนรุ่นปลดหนี้นะคะหลวงพ่อหลิววัดไร่แตงทองนะคะองค์นี้เป็นรายการที่สามสิบห้านะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบหกนะคะรายการที่สามสิบหกนะคะเป็นพระสมเด็จนะคะเป็นพระสมเด็จนะคะนี่ส่องให้ดูเนื้อผิวกันใกล้ๆแบบนี้เลยนะคะองค์นี้นะคะเป็นรายการที่สามสิบหกนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สามสิบหกนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะเป็นพระสมเด็จนะคะเป็นพระสมเด็จนะคะองค์นี้เป็นรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบแปดนะคะรายการที่สามสิบแปดเป็นพระสมเด็จเหมือนกันนะคะองค์นี้มีชั้นทั้งหมดน่าจะเก้าชั้นนะคะ ด้านหลังเป็นตลับปิดนะคะเขาใส่มาแบบนี้นะคะองค์นี้นะคะเป็นรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะเอ้ยสามสิบแปดนะคะสามสิบแปดต่อไปรายการที่สามสิบเก้านะคะหลวงปู่โตะนะคะหลวงปู่โตะอนุสรณ์สร้างโรงเรียนปีสองห้าหนึ่งหกนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบเก้านะคะ ต่อไปรายการสุดท้ายนะคะ รายการที่สี่สิบนะคะ เป็นพระนางพญานะคะ เป็นพระนางพญานะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่สี่สิบนะคะ เป็นรายการที่สี่สิบนะคะ รายการสุดท้ายนะคะ ถ้าดูแล้วชอบใจถูกใจรายการไหนนะคะ สามารถแจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ หรือว่าจะแอดไลน์ขอรูปภาพเพิ่มเติมน้องได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ